สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่น้องไก่ชนทุกท่าน เช้านี้นะครับ เดี๋ยวผมมาพาทุกท่านนะครับชม ไก่ชนนะครับที่ เพชรดอนแดงครับอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับ อยู่ที่นี่ก็จะเน้นไก่ปากก่อยนะครับ เป็นปากก่อยล้วนๆนะครับ ปากก่อยล้วนครับ มีแต่ปากก่อยล้วนครับ เอาสายดำเจาะเกาะนะครับ มาพัฒนาครับ ครับก็ก่อนที่จะนำมาเดินวิ่งลู่คลายเส้นครับ ก็จะ ให้บินหลุมหรือว่า กระโดดกล่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำไปเช็ดน้ำครับหรือว่าอาบน้ำไก่นะครับ ทุกตัวนะครับที่มีในนี้นะครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ